จะมีตัวไฟเบอร์อยู่ 2 ตัวที่หลายคนเลือกทานนะคะ สาย healthy ก็จะชอบมากเลยตัว psyllium husk ตัวนี้นะเป็นตัวไฟเบอร์ซองสีเหลือง Bios Life S ตัวนี้ของเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟเบอร์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันมันเป็นยังไงค่ะ คนนะคะเลือกทานตัวไฟเบอร์เพื่อวัตถุประสงค์ที่ต้องการลดการกระตุ้นอินซูลินในเลือด เนื่องจากว่าตัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะลดการดูดซึมของน้ำตาลนะคะ ในมื้ออาหารที่เราทานแล้วก็ลดการดูดซึมไขมันที่อยู่ในอาหารอาจจะเป็นไขมันส่วนเกินด้วยเนาะแล้วก็เป็นไขมันทรานส์นะคะ การใช้ตัว psyllium husk เนี่ยเขาใช้ 1 ช้อนโต๊ะสำหรับน้ำ 300 ml นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะใส่ในแก้วนี้เลยนะคะแล้วก็คนผสมไปรอทิ้งไว้ 2-5 นาทีนะคะ ก็มาดูกันไฟเบอร์ซองสีเหลืองซองนี้นะคะ Bios Life S น้ำประมาณ 250 300 ml พอๆกันเลยนะคะ อ่ะคน ก็เดี๋ยวเปิ้ลจะจับเวลาสัก 10 นาทีแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวไฟเบอร์ทั้ง 2 ตัวเนาะว่ามันจะคอยช่วยซับน้ำตาลแล้วก็ไขมันเวลาเราทานอาหารได้ยังไงนะคะ เนื่องจากว่าไฟเบอร์เนี่ยคุณสมบัติถ้ามันจะช่วยซับได้มันจะต้องมีความหนืดเนาะ ทีนี้มาดูตัว psyllium husk ก่อนนะคะ อันนี้มันไม่มีความหนืดเลยอะมันจะช่วยซับได้ไหม เดี๋ยวเรามาลอง test กับตัวอาหารหรือขนมของเราดูนะคะ แต่ทีเนี้ยมาดูตัวไฟเบอร์ Bios Life S ซองนี้กันนะคะ นี่มันจะมีความหนืดแบบนี้ แล้วก็มันจะลดการ spike ของน้ำตาล เวลาเราทานอาหารนะคะ อินซูลินเราก็จะไม่พุ่งนะคะมาดู psyllium husk นะคะใครชอบกินบ้าง <laughs> อ่ะ แล้วมาดู Bios Life S นะคะ นี่เลย เนี่ยมีความหนืดนะคะ เนี่ยมันจะช่วยซับน้ำตาลแล้วก็ไขมันทรานส์นะคะ ทีนี้ไฟเบอร์นะคะ นี่ติดมาเลยจ้าเนี่ยค่ะ เวลาเราทานเขาก็จะช่วยซับน้ำตาลลดการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเรานะคะนี่เลยนะคะ ต่อไปเหมือนกัน ก็เห็นกันแล้วนะคะว่าไฟเบอร์ที่เหมือนกันแต่ประสิทธิภาพในการทำงานไม่เหมือนกันเลยนะคะ ช่วยซับน้ำตาลแล้วก็ไขมันไม่เหมือนกันเลย มันก็เหมือนกับรถนะคะที่รถยนต์ธรรมดากับรถซูเปอร์คาร์ที่สมรรถนะมันต่างกันอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันค่ะวันนี้ นี่มันซับได้ไหมดูนะคะ อันนี้ไฟเบอร์ Bios Life S นะคะ ไม่หล่นเลยจ้ะ ตัวไฟเบอร์ตัวนี้มีวิตามินเกลือแร่ผสมอยู่ด้วยนะคะ กินแล้วหน้าเด็กด้วยค่ะ ชะลอวัยนะคะต่อนะ อร่อยค่ะ